สามโคกเรดิโอ
คุณหมอคะทำไมตาปลาถึงเรียกว่าตาปลาแล้วตาปลาเนี่ยจริงๆมันคืออะไรคะ
ตาปลาก็คือตาปลา
อืม
ตาปลา
ตาปลาก็คือตาปลาตาของปลา
คุณหมอ
ปลามีตา
จบ
เริ่มเริ่มสงสารคนฟังขึ้นทุกวันแล้วอ่ะ เออไออาการตาปลาเนี่ย
ปลามีสองตาไงปลาสัตว์ชิ้นหนึ่งสัตว์ชิ้นหนึ่งก็ต้องมีสองตาป่ะวะ
ปลามอนอะ
ฮะ
ขอทำตัวมีสาระหน่อยไม่ตาปลาเนี่ยมันก็คือที่ขึ้นตามเท้าเนาะที่เราเห็นบ่อยๆที่มันเป็นเหมือนเป็นเม็ดกลมๆขึ้นมาเนี่ยก็คือเขาตั้งชื่อว่า
อืมอืม
ตาปลา
ปลา
ตาปลาเพราะมันเหมือนตาของปลาแต่
อืม
อืม
จริงๆอ่ะมันคืออะไรมัน
อืม
เขาเรียกว่าตาปลาหรือเขาเรียกว่าตาปลา
คือหูดไหมหรือสิว
ฮะ
ตาตออาตา
ฮะ
ตาปลาหรือตาปลา
ตาปลาเหรอ
ต่ออาตา
จริงเหรอ
อย่า ข้ามไปเถอะสคิปมุกนี้ไปเถอะ
<laughs>
ไม่คือสาระ
อ๋อ
ครับสาระสำคัญคือเราจะต้องไปหาหาหมออะไรระหว่างหมอตา กับหมอปลา
ต้องไปหาหมอผิวหนังสิ
หมอปลากับหมอลา
อ่ะสำหรับอีพีนี้ก็แค่
จะต้องไปแมคโคร
กลับ
นี้นะครับ
เพื่อเอาปลาไปขาย
มาค่ะ
ถุย
อ๋อก็คือที่เรียกว่าตาปลาเนี่ยเพราะว่ามันก็หน้าตาเหมือนเหมือนตาของปลาอืมคือมันเป็นเม็ดกลมๆแล้วก็เอ่อส่วนมากมันมักจะมีแบบเหมือนเป็นเป็นจุดหรือเป็นหลุมเนี่ยตรงกลางตรงกลางของรอยโรค อืมมันก็เลยดูดูแล้วมันมันเหมือนตาปลากลมๆก็เลยก็เลยก็เลยเรียกว่าตาปลาน่าจะอย่างเงี้ยเนาะอืม
อืม
ตาปลากับหูดนี่ไม่เหมือนกันใช่ไหม
อูต้องเป็นเม็ดสิเป็นเม็ดขึ้นมาเลยเป็นเม็ดเป็นเป็นก้อนขึ้นมาเลย
อ๋อ
แล้ว
อืม
แล้วตาปลามันคืออะไร
ตาปลาก็โดย
มีชื่อ ชื่อภาษาอังกฤษไหมครับ
หืม
อ่า
ชื่อภาษาอังกฤษชื่อชื่อภาษาอังกฤษไม่ใช่ชื่อภาษา
พี ไอ
เอชไอ ก็ได้
อังกฤษเรียกว่าข้าวโพด
corn
คอน เออจริง
เหรอโอ้
จริง
จริงเหรอ
อืม
ข้าวโพด
like
ข้าวปลา
like
มันเป็นอะไรกัน
<laughs> เพ้อเจ้า จริง
like skin corn
นะเหงาเหรอ
like
เอาจริงๆ ไม่ไม่ไม่
corn skin เนี่ยเหรอ
อ่ะอันนี้อันนี้จากจากเว็บ
เราต้อง search คำว่าอะไร
ก็คอนไง
ไม่เว็บพบแพทย์
คอน
คอน
นะครับเขาใช้ว่าตาปลาวงเล็บคอน C O R N S เลย
คอนคอน
ก็
อืม
ตัว C ตัว C นะไม่ใช่ตัว P
เออก็คือเหมือน เออ ก็คือเหมือนกับถ้าเราบอกว่าหมอไปหาหมอหมอเป็นอะไรเป็นตาปลาถ้าเป็นทางฝรั่งก็จะบอกว่าแบบ I have a corn ก็คือตรงๆเลยเป็นตุ่มขึ้นมา
อืม
อืม
ครับ แล้วสรุปมันคืออะไรมันคือ
เอ๊ะปกติเขาไม่ค่อยไปหาหมอกันไหมโรคนี้
คือคือถ้ามันถ้ามันถ้ามันเจ็บก็ไปหาถ้ามันเจ็บก็ไปหา
อ๋อ
หรออืม
คือมันมันจะเป็นบริเวณที่ น่าจะมีการเสียดสีค่อนข้างจะเยอะแล้วตอนนี้มันก็ขึ้นมันก็ขึ้นเอ่อผิวหนัง ผิวหนังบริเวณนั้นอะพอเวลาที่มันถูกเสียดสีเยอะขึ้นเรื่อยๆมันก็จะด้านด้านเสร็จปุ๊บมันก็จะมีไอ้พวกเซลล์เซลล์เยื่อบุผิวชั้นนอกอะเซลล์หนังกำพร้ามันก็จะแบบหนาขึ้นหนาตัวขึ้นเรื่อยๆตึ๊ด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 
อยู่ด้าน อืม อืม
นี่พอมันหนาหนาขึ้นมาประมาณนึงแล้วเนี่ยพอเวลาที่เราใส่รองเท้าโดยทั่วไปมันจะเป็นแถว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 นิ้วนิ้วเท้าพอเวลาที่เราใส่
อ๋อ อ่า
อืม
รองเท้าเข้าไปเนี่ยแล้วมันมันกดมันกดโดนตรงตาปลาเนี่ยเนื่องจากตรงนั้นมันมันแข็งด้วยมันหนาด้วยดังนั้นคือพอเวลาที่มันโดนกดจากข้างนอกอีนี่มันก็ไปกดเข้าไปโดนเนื้อเนื้อของนิ้วอ่ะ
อืม
มันก็เจ็บไง
มันก็จะเจ็บ
ทีนี้พอมันเจ็บเสร็จปุ๊บทำไงพอมันเจ็บก็ต้องมาหาหมอไง
ใช่
อ๋อ
แล้วหมอทำอะไร
หมอทำไงหมอก็ทำได้หลายอย่างคือ
หมอตัดออก
เอ่อถ้าหากว่ามันยังดูเม็ดไม่ใหญ่มากหรือมันไม่ได้อยู่บริเวณที่แบบเป็นจุดที่กด เอ่อกดน้ำหนักหรือลงน้ำหนักอะไรตรงๆอ่ะก็บางทีอาจจะให้เป็นพวกยาที่มันกัด เอ่อ กัดเคราตินก่อนอืมอาจจะลองไปทาเป็นพวกยายาใช่ยายาทาตาปลาอืม
กัดผิวหนัง อืม
ก็กัดพวกนี้เราก็อาจจะให้ให้ยาที่ทำให้ตาปลามันนิ่มลงอืม
อืม
ทั่วๆไปก็จะเป็นพวกยาที่มันเพิ่มความชุ่มชื้นของของผิวหนังบริเวณนั้น
อืม
อืม
ยูเรียครีมอะไรเงี้ยเหรอ
อืมใช่
ยูเรียแล้วก็เป็นพวกเอ่อ กรด เอ่อกรดอะไรวะ <laughs> กรด ฟูซิดิกอ่ะอืมกรด fusidic acid อืม พวกนี้เป็นมันมันจะไปพวกนี้มันจะไปมันจะไปกัดแล้วมันก็จะไปเหมือนละลายพวกเคราตินอ่ะมันก็จะทำให้ให้บางทีมันอาจจะบางลง แต่ถ้าสมมุติว่าแบบเออมันใหญ่มากหนามากด้านมาก แล้วมันอยู่ตรงจุดที่มันกดน้ำหนัก คือใส่ไปท่าไหนยังไงก็เจ็บก็ จี้ออกอืม
อ๋อ
แกะเอาได้ไหมครับ
แล้วก็เป็นใหม่อืม
แบบแทะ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 ใช้คัตเตอร์ตัดอะไรเงี้ย
ก็เหมือนจี้อะนะจริงๆแล้ว
อืมใช้คัตเตอร์ตัดก็แบบว่าเหมือน
แต่แท้มันมีน้ำลายด้วย
แทะได้
ใช้ใช้คัตเตอร์ตัดก็กลัวว่ามันจะหายไปทั้งนิ้วอะไรเงี้ย จาก
อ๋อ
อุ้ย
จากการที่ <laughs> จากการที่ <coughs> จากการที่ตัดออกแค่ตาปลาเนี่ยก็กลายเป็นว่าต้องมาเย็บแผลบริเวณอื่นๆด้วย
<laughs>
<laughs>
แต่ตาตาปลามันมันจะต่างกับหูก็คือมันจะเป็นแบบตรงกลางมันจะแข็งแข็งแล้วรอบๆมันจะเป็น น้ำน้ำยุ่นยุ่นหน่อยใช่ป่ะ
อืม
เพราะ
มัน
อืม
มันคือการเสียดสีใช่ไหม
ก็ขึ้นจริงๆมันก็มีได้หลายแบบขึ้นว่าว่ามันกดทับแบบไหนด้วยแหละอืม
อ๋อ
อืม
แต่หูดเนี่ยมันก็คือมันเห็นเลยนะว่ามันเป็นเม็ด
อ๋อ
เป็นเม็ดขึ้นมาเลยเป็นเม็ดน่ะเป็นเม็ดเป็น
ขึ้นมา
คือหูด
ก้อน
หูดเนี่ยหูดเนี่ยมันเกิดจากการที่มันมีไวรัส มันติดเชื้อไวรัสตรงบริเวณนั้นอะที่ผิวหนังอะ inoculate ลงไปแล้วก็
อ่ะ
อ่า
มันทำให้มีการแบ่งเซลล์ของผิวหนังบริเวณแถวนั้นนะผิดปกติมันก็เลยขึ้นมาเป็นเม็ดอืม
อ่
อืม
มันก็มันมันก็มักจะไม่ได้มีแค่เม็ดเดียวเพราะมันติดเชื้อไวรัสใช่ป่ะ
า
มันก็จะ
อ่า
อืม
แบบว่ามาบางทีมันก็จะมากันเป็นกลุ่มๆ
อ่า
อ๋อ
แต่หูดก็จี้ได้เหมือนกันอืม
หูดก็จี้ได้เหมือนกันก็จี้ไปแล้วก็แต่พวกเนี้ยคือเขาบอกมันจะมีรากอะนะมีราก
เหมือนพวกไฝอะไรอย่างงี้เนอะ
ขุด ต้องขุดให้หมดอืม
อ๋อก็คือหูดเนี่ยมันเป็นการติดเชื้อ คือมันเป็นตุ่มขึ้น
อืม
ใช่
มาแต่มันเกิดการติดเชื้อแต่ตาปลาเนี่ยเกิดจากการเสียดสีเราล้วนๆเลยไม่ได้ติดเชื้อ
ใช่ใช่
อืม
ไม่ได้เป็นอะไร
ใช่
อ๋อ
อ๋อ
เราว่าจริงๆอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าต้องแก้ที่รองเท้า
อ่าก็คือหมายถึงว่าถ้าแผ่นหนังมันเสียดสีทับซ้อนทับซ้อนทับซ้อนทับมันก็จะเกิดตาปลาได้ง่ายก็คือ
อ๋อ
อืม
แสดงว่า
อืม
รองเท้าอาจจะหลวมเกินไปหรือแน่นเกินไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
หรือรองเท้าไม่เหมาะสมกับคุณอะไรสักอย่างประมาณอย่างเงี้ยอืม
อ๋อลักษณะไม่เหมาะกับเท้าอะไรอย่างนี้
อืม ใช่
อืม
อ่าโอเคก็คือถ้ามันเป็นบ่อยๆก็อาจจะต้องไปหาหมอต้องไปหาหมออะไรอ่ะ
นั่นแหละ เออนั่นดิ
ถ้าเป็นบ่อย
จี พี ได้ป่ะ
หมอจีพีก็น่าจะรู้มั้ง
ๆฮะ
ไม่รู้
เออ จี พีก็ได้แหละอืม
เออ
จี พี ถ้าถ้าไปอืมบางทีก็จะเป็นหมอผิวหนังหรือว่าหมอศัลย์ก็ได้แล้วแต่ว่าว่าว่าการรักษา เอ่อที่ที่ถึงขั้นนั้นมันคืออะไรคือถ้าสมมุติว่าเอ่อมาหาหมอผิวหนังแล้วหมอผิวหนังบอกว่า
อืม
เออ <laughs> ก้อนมันใหญ่ว่ะอืมมันดูแบบตรงจุดกดน้ำหนักค่อนข้างเยอะหรืออะไรเงี้ยเขาบางทีก็โยนให้หมอศัลย์ไปทำ
อ๋อ
เอาผ่าเลยใช่ไหมผ่าไปเลยผ่าออกไปเลย
ก็ก็เออก็จี้ไปอืม
อ่า
เฮ้ย ปรากฏว่าส้นเท้าแตกนี่ก็นับว่าเป็นหนึ่งในในคอนเหมือนกันนะ
ก็ก็หนังมันหนาขึ้นมาไงอืม
เออ
ก็หนาหนาจนเกินที่
ความรู้ใหม่วันนี้
หนาจนเกินที่ไอ้ข้างบนมันมันเขาเรียกคือปกติผิวผิวหนังเนี่ย เอ่อมันจะรับเลือดจากเส้นหลอดเลือดใช่ป่ะที่แต่ว่าไอ้ไอ้ผิวหนังชั้น เอ่อชั้นนอกสุดก่อนก่อนถึงก่อนถึงชั้นชั้นหนังกำพร้าเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยคือมันจะรับสารอาหารจากการที่ซึมซึมกันต่อมา
กำพร้า
อืม
อ่าฮะ
จากผิวหนังมันมีทั้งหมดเจ็ดชั้นใช่ป่าวะ
ไม่รู้
แต่เท่านี้แหละ
นั่นสวรรค์หรือเปล่า
ขนาดหมอก็ยัง
หมอหมออย่าถาม
<laughs> ประชาชนไม่รู้
อืมแต่ตอนนี้แหละทีนี้คือพอเวลาที่มันหนาตัวมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไอ้ชั้นบนมันก็รับรับอืมรับสารอาหารไม่ไม่ไม่อยู่มันก็แบบว่ามันก็จะเริ่มผลัดตัวผลัดตัวเสร็จปุ๊บเอ่อ
อ่ะ
เอ่อไอ้ไอ้ส่วนที่มันมันตายแล้วเนี่ยบางทีบางทีมันก็จะยังทับถมกันอยู่แถวนั้นมันก็จะหนาตัวขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็จะแข็ง
ก็เลยเป็นไตแข็งๆขึ้นมาอย่างนั้นใช่ไหมอ่า
มันก็จะตายเป็นอืมไตแข็งแข็งประเด็นคือประเด็นคือถ้าหากว่ามันมันไม่ใช่บริเวณที่เป็นจุดกดน้ำหนักหรืออะไรเงี้ยอืมมันก็อาจจะไม่ได้รบกวนชีวิตอะไรมากอืม
อ่า อ่า
อืม
อ่าอ่า แต่เป็นกุจดน้ำหนักก็คือมันจะเจ็บไงเพราะว่าไอ้ตรงแข็งๆมันเหมือนมันดันดันเท้าเรากลับขึ้นมาตลอดเวลา
อ่าเจ็บ
เพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นก็คือไปหาหมอเนาะหมออาจจะเริ่มจากทาครีมเพื่อให้มันลอกออกหรือว่าถ้าไม่ไหวจริงๆก็อาจจะจัดหัตถการให้จะจี้ออกผ่าออกอะไรก็แล้วแต่
ที่
แล้วก็ค่อยมาแก้ปัญหาว่ารองเท้า ที่ใส่เหมาะสมหรือเปล่าเพราะส่วนใหญ่ตาปลาจะเกิดจากการเสียดสีถูกไหมฮะ
อืมใช่
อืม
อืมอืม
ใช่ <coughs> รวมถึงเครื่อง
สวัสดีครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอืม
ที่ถ้าเป็นที่อื่นก็คือมีอะไรไปกดทับอะไรเงี้ยเนาะประมาณอย่างนั้น
อ่าหมายถึงว่าทรงรองเท้าหรือมีอะไรอุดในรองเท้าแบบแบบรองเท้าอาจจะเสียหายแล้วมันดันดันผิดปกติ ก็เลยทำให้มันเกิดการเสียดสีหรือว่ากดทับจนมันเป็นแข็งเป็นไตขึ้นมา
อืม
มันก็คล้ายๆด้านเนาะ
ใช่
คล้ายๆแบบมือด้านอะไรอย่างนี้นิดนึงว่า
ก็ด้านอะไรมันคืออันเดียวกัน
เอามันคืออันเดียวกันเลยเหรอ
อืม
เออ
คือมันด้านแต่
เอามันคืออาการด้านใช่ไหม
เดียวกัน
ใช่มันคืออาการด้าน
อ๋อ โอเค
ด้านที่ไม่ได้เป็นที่หน้า
โอเค
โอ้ย
อ่าก็อ่ะนั่นแหละครับ
เฮ้ยแต่ว่าเราเราอยากเราอยากแนะนำทุกคนนิดนึงว่าเออวิธีที่จะช่วยให้ส้นเท้าไม่แตก เนี่ยวิธีหนึ่งก็คือใส่รองเท้าที่มีส้นนะคะไอ้ยอันนี้มันพูดจริงนะเว้ยหมายถึงว่า ใส่รองเท้าแบบหุ้มหุ้มส้นอ่ะมันจะทำให้ ไม่แบบ มันไม่เป็นมันไม่เป็น ตาปลาที่หนาๆอย่างนั้นนะเออส้นเท้าไม่แตกอืมจริง
ยังไม่แตก <laughs>
แต่แต่แต่ครีมแต่ครีมเพิ่มพวกเนี้ยมันก็ใช้ดีนะเราว่าแต่เราประเด็นคือลืมใช้มากกว่า
นะก็โอเค
อ๋อ
ไอ้พวกยูเรียครีมเนี่ยมีมาเป็นกระปุกเลย
อ๋อ ครีมเพิ่ม
ครีมเพิ่มความ
ครีมช่วยลอกหนังเนี่ยเหรอ
ช่วยไม่ไม่ช่วย
อ๋อความชุ่ม
ไอ้
ช่วยเพิ่มความชื้น
ชื้น
ไอ้ส้น
อ่ะ
ความชุ่มชื้น
เท้าแตกนี่เมื่อก่อนมันจะมีมันจะมีแบบพวกรายการทีวีไดเรกที่มันจะเป็นอะไรวะเอที่มันเป็นมันเป็นมันเป็นก้อนไข่อะที่แบบ <laughs> มันเป็นที่แบบเหมือนที่เหมือนที่ฝนชีตเลยอะปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
ขูดขูด เออ
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้พี่แอนก็คือกำลังเอาตีนมาโชว์ข้างหน้ากล้อง หน้ากล้องให้ทุกคนดูนะคะ
ไม่เห็นจะแตกเลยเราใส่รองเท้าแตะมาตลอดนี่สวยงามให้ดู ขาวกว่าหน้าอีก
แสดง แสดงว่าตอนอาบน้ำก็คือขัดไงใ
คือ
ไม่ได้ขัดเลย
ช่ไหมล่ะ
คือเราอยากรู้เราเราเราว่าพฤติกรรมคนฟังรายการเราเนี่ยเวลาพูดถึงอาการตอนไหนไม่ต้องหยิบอันนั้นมาดูแน่นอนเลยเดี๋ยวมีตอนไหนพูดถึงแคะขี้มูกนะเดี๋ยวก็ต้องแคะกันอย่างเมามันแน่นอนเลย
เอามันแน่นอนอยู่แล้วป่ะ
ใช่ตะกี้เราก็พยายามดูเท้าตัวเองว่าเราเป็นหรือเปล่าวะ
แล้วตอน แล้วตอนที่เคนเป็นฝีอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้อันนั้นอันนั้นเจ็บจริงใช่
ดูก้นดูก้นตัวเอง
ไม่แต่กำลัง
ดูผ่านอะไรนะ Apple Watch
ตอนคุยเรื่องในหู ตอน
<laughs>
ตอน ตอนคุยเรื่องในหูเนี่ยเราเตือนแล้วว่าอย่าแคะนะมันต้องมีคนฟังแคะแน่นอนเนี่ย
เออ
อ่ะก็เอาเป็นว่าตาปลาเนาะก็คือเป็นการเสียดสีที่เป็นผิวหนังด้านมา
ก็ใครใครจะทำกล้องหลุดในหูเหมือนเหมือนหมีเคน
ทำไมวีรกรรมกูเยอะจังวะ
<laughs> ตั้งแต่ลิ้นแตะแบตเตอรี่เอ่ออะไรนะ
คิดไปคิดมา เออคิดไปคิดมาก็หาทำจริงว่ะ
แมกเนตหนีบจมูก
เฮ้ยลิ้นแบตเตอรี่นี่ไม่เคยทำกันจริงๆ
ไม่เคยทำ
เห็นไหมเห็นไหมลูกเรายังทำเลยเห็นไหมเราไม่แปลกโว้ยเขาเรียกว่าการทดลอง
ไม่เคยท
นั่นแหละอ่ะเดี๋ยวสรุปก่อนตาปลาก่อนก็คืออ่ะใครเป็นตาปลาก็เกิดจากการเสียดสีเนาะก็ถ้ามีอะไรที่มันจนเจ็บจนเดินไม่ได้ก็ไปหาหมอแต่หมอจะมีวิธีจัดการแล้วแต่สเต็ปกันไปเนาะ
อ่า
นะครับผม นะจ๊ะสรุปว่าเรียกตาปลาเพราะหน้าตามันเหมือนปลาแล้วก็ฝรั่งเรียกว่าคอนเพราะมันเหมือนเม็ดข้าวโพด มันเหมือนเม็ดข้าวโพดจริงๆนะตุ่มเหลืองๆขึ้นมา
ำเพราะมันเหลืองๆด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม ว่าทำไมเราไม่เรียกว่าข้าวโพดแทนเฮ้ยเท้าข้าวโพด
ตลก
เมืองไทยมันมีข้าวโพดน้อยปะเพราะตาปลามันเรียกมาตั้งแต่แบบโบราณนานกำเลยนะ
ข้าวโพดข้าวโพดมันไม่ได้เป็นแบบอาหารพื้นถิ่นป่ะ
ใช่ใช่ข้าวโพดมันเพิ่งเข้ามาแบบหลังๆนี้ อืม
ข้าวโพดมันมาจากอเมริกาเนาะ
อืม ทำไมเราไม่เรียกว่า
อืม
Yes
เฮ้ยลูกเดือย
ลูกเดือยก็ไม่ได้
ลูกลูกเดือยมันก็เป็น
เพราะว่าเพราะว่าแม่ค้าลูกเดือย
ข้าวข้าวสาลีปะ
แม่ค้าลูกเดือยก็อาจจะโวยวายไงเดี๋ยวกูขายของไม่ได้ไม่มีใครเรียก เลี้ยงตาปลาแหละดีเลย
อะไรไหมคะปลา
เออไม่ค้าปลาล่ะ
เริ่มเข้าโลงเข้าพงแล้วจบดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อ้อไป
สวัสดี